ขับรถยังต้องมีกฎจราจร เดินเรือก็ต้องมีกฎการเดินเรือเช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าบนทะเลจะไม่มีเส้นขีดไว้เหมือนบนถนนก็ตาม แต่ว่าพวกเรานักเดินเรือก็ใช้เส้นทางที่กำหนดจากแผนที่เดินเรือนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับกฎการเดินเรือ เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนกันหรือ collision นะครับ นักเดินเรืออย่างเราจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ กับคำว่า COLREGs หรือ International Regulations for Preventing Collision at Sea ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ โดยและเจ้าของธงของแต่ละประเทศ ก็จะนำมาใช้ในน่านน้ำการเดินเรือในประเทศของตนเอง อย่างเช่นประเทศไทยนะครับ ที่เรียกว่าพระราชบัญญัติป้องกันเรือโดนกันปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นพื้นฐานของนักเดินเรือเลยก็ว่าได้นะครับ ในการเข้าเวรยามบนสะพานเดินเรือ หรือ Watch Keeping นั่นเอง ในกฎข้อที่สองนะครับ responsibility หรือความรับผิดชอบนะครับ เพราะว่ากฎเหล่านี้ไม่ได้บอกเราว่าเราจะต้องทำอย่างไรและต้องทำเมื่อใดนะครับ แต่บอกแค่ว่าเราจะต้องรับผิดชอบต่อผลที่เกิดขึ้น อันเนื่องมาจากการละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎนะครับ หรือว่าละเลยข้อควรระมัดระวังใดๆที่มีตามปกติวิสัยของนักเดินเรือนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเราต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของเราเองนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเราเป็นคนตัดสินใจในทันทีว่าจะต้องทำอย่างใดและทำเมื่อใดนะครับ โดยใช้ทุกสิ่งที่มีอยู่ ไม่ใช่แค่เฉพาะกฎเดินเรือเท่านั้นนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนกันของเรือนะครับ หรือว่าสิ่งอันตรายต่อการเดินเรือที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยบริษัทเรือก็จะมี Master Standing Order นะครับ ซึ่งจะบอกกับคนที่เข้าเวรยามว่าจะต้องทำอย่างใดหรือว่าเมื่อใด อย่างเช่นเมื่อใดควรจะเรียก Master หรือว่าทำอย่างใดเมื่อทัศนวิสัยในการเดินเรือลดลงนะครับ เพราะนี่คือความรับผิดชอบของบริษัทเรือตามกฎข้อที่สอง ส่วนความรับผิดชอบของนายยามหรือว่าลูกยามที่เข้าเวรนะครับ ก็คือจะต้องมีความรู้ความเข้าใจอย่างดีในเรื่องของกฎการเดินเรือ และรู้ว่าว่าควรจะต้องทำอย่างใดและทำเมื่อใดนะครับ เมื่ออยู่ในสถานการณ์การเสี่ยงภัยจากการโดนกัน จากกฎข้อที่ห้านะครับ Look out ยามระวังเหตุ เราจะต้องให้ความสนใจกับสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะด้านหน้าเราเท่านั้น แต่หมายถึงรอบๆตัวทั้งในและนอกสะพานเดินเรือนะครับ และต้องใช้ทุกสิ่งที่มีอยู่ทั้งตาดูหูฟัง ข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดจากแหล่งต่างๆที่มีนะครับ อย่างเช่น ไฟของเรือ ได้ยินเสียงหวูดของเรืออื่น เรือเป้าต่างๆที่ตรวจพบในจอเรดาร์ วิทยุระหว่างเรือที่คุยกันนะครับ ระดับน้ำจากเครื่องหยั่งน้ำหรือว่า Echo Sounder ข้อมูลที่ได้จากแผนที่การเดินเรือ ทุ่นต่างๆที่บอกอันตรายใต้น้ำ หรือว่าพื้นที่ปลอดภัยที่สามารถเดินเรือผ่านไปได้นะครับ เพื่อที่จะนำมาประเมินสถานการณ์ได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็น Searchlight Daylight Signaling Lamp Wood วิทยุช่อง หนึ่งหก นะครับ รวมถึงเครื่องยนต์ที่พร้อมใช้งานตลอดเวลา เพื่อทันต่อสถานการณ์และการเสี่ยงภัยที่จะเกิดขึ้นนะครับ กฎข้อที่ หก Safe Speed หรือว่าอัตราเร็วปลอดภัยนะครับ เรือทุกลำต้องเดินด้วยความเร็วปลอดภัยตลอดเวลา เพื่อที่จะสามารถหยุดหรือว่าหันเรือได้ทันต่อสถานการณ์และเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ โดยพิจารณาปัจจัยดังต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเป็นสภาพทัศนวิสัย ความหนาแน่นของการจราจรจากเรือประมงหรือว่าเรืออื่น ลักษณะเฉพาะของเรือในเรื่องของระยะหยุดและวงหัน ไฟรบกวนจากฝั่งในเวลากลางคืน สภาพทะเล ลม กระแสน้ำ อันตรายต่างๆที่อยู่รอบๆนะครับ และอัตราการกินน้ำลึกของเรือ ซึ่งสัมพันธ์กับความลึกของน้ำหรือที่เรียกว่า squat นะครับ ถ้าเรือที่ใช้เรดาร์นะครับก็จะจะต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพข้อจำกัดพวก blind sector การใช้ length scale ต่างๆนะครับ เพื่อตรวจจับเรือเป้า เรือที่มีขนาดเล็ก หรือว่าวัตถุขนาดเล็กนะครับ สภาพทัศนวิสัยขณะนั้น การเลือกใช้ Sea หรือ Lane Clutter นะครับ โดยรวมแล้วก็คือผู้ใช้งานจะต้องรู้ข้อดีข้อเสียของเรดาร์นะครับ เพื่อที่จะได้ปรับแต่งได้อย่างเหมาะสม จาก Case Study ที่หนึ่งนะครับ เรือ Stand on Vessel นะครับ ก็จะเข้าในกฎข้อที่ เจ็ด ก็คือ Risk of Collision นะครับเขาบอกไว้ว่าหากแค่สงสัยว่ามีการเสี่ยงภัยได้เกิดขึ้นนะครับ ก็ให้สันนิษฐานไปเลยว่าการเสี่ยงภัยนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว และต้องใช้วิถีทางเพื่อป้องกันการโดนกันของเรือนะครับ โดยจะต้องไม่นำข้อมูลที่อาจจะคลาดเคลื่อนจากเรดาร์มาใช้ในการตัดสินใจนะครับ โดยมีการหลักพิจารณาดังนี้ก็คือเรือเป้าทางด้านซ้ายนะครับแบริ่งไม่เปลี่ยนแต่ว่าระยะลดลงมาเรื่อยๆนะครับและแต่ถึงแม้ว่าจะแบริ่งมีการเปลี่ยนไปมากแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับในกรณีที่เรือวิ่งผ่านเรือที่มีขนาดใหญ่หรือว่าเรือพ่วงจูงนะครับ ในการปฏิบัติของเรือนะครับหรือว่า action to avoid collision นะครับต้องกระทำตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแล้วก็ให้ทันต่อเวลาในการเปลี่ยนเข็มหรือว่าความเร็วนะครับต้องเปลี่ยนให้เรืออื่นเห็นด้วยตาเปล่า หรือว่าเห็นด้วยเรดาร์นะครับว่าได้ทำการเปลี่ยนเข็มแล้ว และควรจะหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนเข็มหรือความเร็วนะครับทีละน้อยต่อเนื่องกันนะครับแต่ถ้าอยู่ในทะเลเปิดการเปลี่ยนเข็มอย่างเดียวก็อาจจะเพียงพอนะครับสำหรับการป้องกันเรือโดนกันนะครับแต่ต้องแน่ใจว่าจะไม่กลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับและจะต้องกระทำจนกว่าจะผ่านพ้นในระยะที่ปลอดภัยไปแล้วนะครับหากจำเป็นก็สามารถหยุดเรือหรือว่าใช้เครื่องจักรถอยหลังได้นะครับเพื่อให้มีเวลามากพอสำหรับประเมินสถานการณ์ จะเห็นว่าเรือที่มาจากทางซ้ายมือนะครับจะมาจากมุมเลยทางด้านกาบไปทางท้ายประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า องศาแสดงว่าเรือด้านซ้ายมาจากการ overtaking นะครับส่วนเรือที่ overtaking นะครับจะตามกฎข้อที่ สิบสามนั่นคือการแซงเรือลำอื่นนะครับจะต้องแซงให้พ้นทาง และไม่ควรแซงแล้วไปตัดผ่านหน้าเรือลำที่ถูกแซงนะครับโดยการแซงผ่านทางด้านท้ายเรือลำที่ถูกแซงจะปลอดภัยกว่านะครับโดยการพิจารณาก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าในเวลากลางคืนก็จะเห็นแค่ไฟท้ายเท่านั้นนะครับไม่เห็นไฟข้างเรือนะครับและต้องคิดเสมอว่าเรืออื่นไม่รู้ว่าเรากำลังจะแซงนะครับอาจจะต้องเรียกแจ้งให้ทราบก่อนนะครับเพราะว่าในเวลาที่แซงกันนั้นจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะเรือที่มีความเร็วใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมากนะครับ ก็จะต้องมีพื้นที่ให้มากพอสำหรับการแซงขึ้นหน้านะครับ และจะต้องไม่คิดว่าเรือลำที่ถูกแซงนั้นนะครับ จะต้องรักษาเข็มและความเร็วตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเรือลำที่ถูกแซงอาจจะต้องเปลี่ยนเข็มไปตามเส้นทางของตนนะครับ หรือว่ามีสิ่งอันตรายอยู่ด้านหน้า อย่างเช่นพวกเรือประมงต่างๆทำให้ต้องเปลี่ยนเข็มนะครับ ในขณะที่เรากำลังแซง ก็อาจจะทำให้เกิดการเสี่ยงภัยต่อการโดนกันได้นะครับ กฎข้อ สิบสี่ Head on situation นะครับ หรือว่าสถานการณ์เมื่อหัวเรือตรงกันนะครับ เรือทั้งสองลำจะต้องเปลี่ยนเข็มไปทางขวานะครับ ในเวลากลางคืนก็คือจะมองเห็นเสากระโดงซ้อนกันในแนวดิ่ง แล้วก็ไฟข้างเรือทั้งสองกาบนะครับ กฎข้อที่ สิบห้า crossing situation สถานการณ์เมื่อเรือเดินตัดทางกันนะครับ เรือลำที่มีเรือลำอื่นอยู่ทางด้านกลับขวาของตนนะครับ ถ้าเป็นเวลากลางคืนก็จะเห็นไฟสีแดงนะครับ จะต้องหลีกเลี่ยงการตัดหน้า โดยการเปลี่ยนเข็มตัดท้ายเรืออีกลำหนึ่งนะครับ กฎข้อ สิบหก action by give way vessel นะครับ วิธีปฏิบัติของเรือที่ต้องหลีกทางนะครับ ก็เรือที่มีหน้าที่ต้องหลีกทางให้แก่เรือลำอื่นนะครับ ก็จะต้องกระทำตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็ให้มากพอที่จะผ่านพ้นกันโดยปลอดภัยเท่าที่จะทำได้นะครับ ส่วนข้อที่ สิบเจ็ด action by stand on vessel นะครับ วิธีปฏิบัติของเรือที่ไม่ต้องหลีกทางนะครับ ก็คือให้รักษาเข็มและความเร็ว จนกว่าจะผ่านพ้นอันตรายนะครับ และต้องไม่เปลี่ยนเข็มเรือไปทางด้านซ้ายนะครับ เมื่ออยู่ในสถานการณ์ crossing นะครับ ก็คือเมื่อเห็นเรือลำอื่นอยู่ทางด้านกลับซ้ายของเรานะครับ หรือว่าหากสงสัยว่าเรือที่ต้องหลีกทางไม่ take action นะครับ ก็ให้เรือ stand on นะครับ take action ในการที่จะหลีกเลี่ยงการโดนกันระหว่างเรือนะครับ
จาก case study นะครับเรือ Stand on Vessel นะครับจะเป็นจะต้องลดความเร็วลงเพื่อเพิ่ม ซี พี เอ นะครับเพื่อที่จะให้เรือที่ต้องหลีกทางนะครับ ผ่านหน้าไปนะครับ
จะมีวิธีปฏิบัติอยู่ สอง วิธีนะครับที่ใช้กันอยู่ก็คือลดความเร็วเรือลงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเข็มไปทางขวาหมุนเรือ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ Case Study ที่ สอง เรือกำลังตัดทางกันนะครับ เรือที่ต้องหลีกทางก็ต้องเปลี่ยนเข็มไปทางด้านขวาเพื่อตัดท้ายเรืออีกลำหนึ่งนะครับ ส่วนเรือที่ stand on vessel ก็คือรักษาเข็มแล้วก็ความเร็วในทิศทางของตนเองนะครับ เมื่อผ่านพ้นในระยะที่ปลอดภัยแล้ว เรือที่ต้องหลีกทางก็คือจะเปลี่ยนเข็มกลับเส้นทางเดิมของตนนะครับ นี่ก็คือสาระความรู้ดีๆ ในเรื่องของกฎการเดินเรือนะครับจาก Mister Sea Thailand นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ